พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยและแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่ขณะนี้ได้พัดปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขณะนี้ได้มีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีหมอกในบางพื้นที่ ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนเคลื่อนผ่านภาคเหนือ โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือตอนบน มีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังปานกลาง ทำให้คลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ อันหนึ่ง ในวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนทางตอนบนของประเทศไทยจะมีมวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอก ซึ่งจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และจะมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาถึง สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ องศาถึง สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศาถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เก้า องศาถึง สิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศา ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบ ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ